อ่าสวัสดีครับ พอดีลูกค้าสั่งของนะครับกำลังตรวจเช็คอยู่นะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าลูกค้าสั่งอะไรจากคนไทยนะครับ ลูกค้าที่สั่งเป็นไฟส่องระยะไกลนะครับอ่ามันจะเขียนว่าเป็น power light นะครับอ่าแล้วก็ energy saving อ่ากันน้ำด้วยนะครับอ่าเรามาเปิดดูกันนะครับ เปิดกล่องมาปุ๊บอ่าจะมีไฟส่องระยะไกลนะครับ charger เยอะมากเลยอ่าอันนี้ชาร์จไฟชาร์จแบบรถ อ่าอันนี้ชาร์จปกตินะครับแล้วก็ชาร์จแบบ ยู เอส บี อ่าแล้วก็อืมจับแล้วผ้ามันดูดีมากเลยนะครับ คุณภาพดีแล้วก็สามารถปรับเคลื่อนไหวนะครับเอามาปรับไซส์ได้อ่าไม่ว่าศีรษะ ใหญ่ศีรษะเล็กอ่าก็จะสวมได้นะครับ ตรงนี้ก็อันนี้เปิดมาอ๋ออันนี้เป็น charger นะครับเอามา ใส่ชาร์จนะครับอ่าเอามาชาร์จไฟเสียบตรงนี้อ่านะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับเปิดปิดนะครับแล้วก็สามารถซูมได้นะครับอ่าสามารถซูมใกล้ซูมไกลอ่าเรามาดูไฟกันนะครับ เอามายิงที่ผนังนะครับอ่า อ่าอันนี้มันจะไม่ชัดมันจะไม่ซูมนะครับเรามาซูมกันอ่าเห็นไหมมันจะซูมละแล้วก็ครั้งที่สองไฟมันจะมืดกว่านิดนึงอ่าสามารถปรับความสว่างได้นะครับ อ่าครั้งที่สามอ่ามันจะกระพริบด้วย แล้วก็กดอีกทีนึงปิด อ่านะครับอ่าซึ่งตรงนี้อ่าใช้ดีนะครับเอามาสวมศีรษะ ลองทำสวมดู เออโอเคว่ะอืมสบายดีสบายดีใส่สบายมากนะครับ เออใช้ดีเลยครับอ่าซึ่งอ่าพี่น้องคนไทยนะครับถ้ามีต้องการสินค้าประเภทนี้ก็สามารถติดต่อ Tanutrading ได้นะครับอ่าเราสามารถอ่าหามันจะมีหลายสเปคหลายอย่างนะครับอันนี้แค่เป็นลูกค้าพอดีเขาสั่งแบบนี้มานะครับกำลังตรวจเช็คของให้ลูกค้าอยู่อ่านะครับโอเคยินดีรับใช้อยู่เสมอนะครับขอบคุณครับ